จะพามาดูต้นไม้อ่าหลังฝนตกนะคะ นี่ใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตรงไหนที่ว่าโดนฝนมากๆนะคะ ก็จะเกิดการช้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าของเราไม่มีหลังคานะคะ เดี๋ยวพาชมไปก่อนนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เพิ่งหยุดนะคะ ต้นไม้ก็จะดูชุ่มฉ่ำนะคะ ต้นไม้ดีใจกันใหญ่ฝนตกนะคะ ต้นไม้ดีใจแต่คนไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นอ่า กระถางน้อยๆนะคะ อันนี้โดนฝนมากไปนะคะ อยู่ช่วงที่ว่าโดนฝนเต็มๆนะคะ ใบขาดเลยนะคะนี่ ดูใบเขาสดชื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเจอฝนไป แต่บางครั้งนะคะ ต้นไม้ที่ว่าเจอฝนมากๆนะคะ ก็ต้องหายาเชื้อรานะคะ ฉีดคุมไว้บ้างนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าของเรานะคะ ดูใบสวยมากเลยนะคะนี่ ดูใบนะคะ เจอน้ำฝนดูสวยมากเลยนะคะ พวกไม้ใบนะคะ ถ้าเจอฝนมากๆนะคะ ก็ต้องฉีดยาเชื้อราด้วยนะคะ คุมไว้บ้างนะคะ ไม่งั้นใบเขาก็จะเน่ากอจะเน่านะคะ
กระถางพวกนี้นะคะก็ยังตั้งอยู่กับพื้นอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ยกขึ้นชั้นเลยค่ะ ฝนมาก่อนนะคะ เก็บไม่ทันเลยนะคะนี่
ชุ่มฉ่ำกันไปเลยค่ะ ดูกระถางนะคะ เปอะกันไปหมดเลย ค่ะ เดี๋ยวแล้วก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปก่อนละค่ะ กำลังจะตกอีกแล้วค่ะ